สบายดีจ้ะพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอันบ่าวแพนเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นดังไผสิคั่วเป็ดเฮ็ดหยังเด้บ่าวแพน
สบายดีพี่น้อง
อืมดังไผ
เอาไว้มาช่วย
บ่าวแพนก็มาเฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำอันเฮ็ดของกินให้ช่างแล้ว เพิ่นเฮ็ดอันซอยแม่น้อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นนี่ก็หิ้วคุปูนมาหม้องใดนี่แหละแล้วสิมาเฮ็ดซอยขาเป็ดให้ช่างกินพี่น้องเอ้ยแม่น้อยก็ฆ่าเป็ดบ่เป็นจ้ะพี่น้องเลาะหาของกินเป็ดอยู่นี่จ้ะพี่น้องช่างเอามาให้คั่วให้นี่เด้ช่างซื้อมาให้แม่น้อยคั่วให้กินเฮ็ดของกินให้ช่างเด้อจ้ะพี่น้องอันน่ะเพิ่นหาให้เฮ็ดให้เพิ่นแหน่เพิ่นเวียกหลายหั้นนะพี่น้องนะบ่แพนก็ไปแต่อีต้นเพิ่นได้ไปสองงานเลยหิ้วปูนแล้วแล้วก็มาอันเฮ็ดของกินซอยอันแม่เฒ่าอีกเฮ็ดหยังบ่แพน
กำลังควบหุ้งพี่น้องมื้อนี้จะมีมาหุ้งร้อยผ้าเลยพี่น้องเลย
มันคงลอยผ้าของบ่แพนเด้อจ้าพี่น้องถ้าถ้าซิมฝีมือเพิ่นเด้อเป็นไรแหน่อันนั้นงานวันแรกมื้อนี้ฮะ
อ๋อ ก็
เฮ็ดอยู่บ่จักยู่บ่จักหิ้วอยู่เป็น
พอให้ได้อยู่
สู้ไหวติ
บายบายเพื่อครอบครัว
สู้เอาอะไรเนาะ
เพื่อครอบครัว
ดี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 สนับสนุนบ่าวแพนก็ข้างหม้อลวกเป็ดพี่น้องข้าวก็หากันนึ่งพี่น้องอันนั้นเพราะว่าข้าวหากะสิมานะพี่น้องหากะไปซื้อมาลืมว่าข้าวมันหมดเลยหากะซื้อเฮ็ดอีหยังอะนะอ่าคนๆอยู่ฮะ
อันนี้ว่าชีอัน
เลือดเป็ดบ่
เอาเลือดเป็ดพี่น้อง
อ๋อ
สามห้าพี่น้อง
มีน้ำห้าและน้ำปลาสามแม่นบ่อ๋อถ้าเบิ่งกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพิ่นสิคั่วเป็ดสร้างซื้อได้เป็ดกะลวกเป็ดพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเลือดแปลงเพิ่นว่า
สาม พี่น้องเนี่ย
รอท่าให้คั่วเป็ด
อืม
แล้วก่อนจั่งเบิ่งฝีมือเพิ่นนะจ้ะพี่น้องบ่าวแพนที่เป็นพ่อครัวในเป็นกรรมกรน่ะจะแม่นเพิ่นดุจ้ะพี่น้องเริ่มคั่วแล้วเนาะบัดนี้เนาะลกขนมันก่อนบ่เป็ดบักใหญ่อยู่ได้สร้างซื้อมาพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดซอยกันกับสร้างนั่นล่ะบ่าวแพนก็แล่เอาเนื้ออันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดลาบเด้อจ้ะพี่น้อง
ลุกคน ต้องลาบเลือดเลือดเป่งพี่น้อง
เฮ็ดลาบเฮ็ด ต้มเฮ็ดลาบเลือดแหน่มีช่างน้อยมาซอยอีก
แม่น้อยก็ค้างหม้อใส่หัวสิงไคใบมะกรูดพี่น้อง สิเตรียมต้มเป็ด สิตำบักหุ่งนำพี่น้องตำบักหุ่งลอยฟ้า บ่าวแพนสิโชว์ฝีมือพี่น้อง เพิ่นก็ กำลังสับเป็ดอยู่
สอง
ซีเบอร์
เอาซิมึงดูฮะ
เดี๋ยวพี่น้องซีมันก่อน
ฝีมือเบาแพนพี่น้อง ต้มเป็ด ใส่มะขามอ่อน
เอาตัวหอมซีมก่อน
อ่า
พี่น้องซีมก่อนนะพี่น้อง
ซิมึงดู
พอแซ่บขนาดเลย
<laughs> ใส่หัวพร้อม
สุดยอดพี่น้อง
<laughs> ตอนซิมใส่หัวพร้อม
โคตรแซ่บเลย
สากน้อยก็จะหัวพี่น้องเอ้ยหัวเบาแพน อันนี้ก็สิขั่วเนาะอันนี้เนาะขั่วแล้วก็เฮ็ดลาบแหน่เฮ็ดเลือดแป้งแหน่เนาะ
ลาบเออเลือดแปลง
เฮ็ดเฮ็ดสอง เตาเลยจ้ะพี่น้อง ช่างเริ่มหิวเลยเด้ เมื่อยเลย
โอ้โห
นั่งถ่าเป็นแถวอยู่ช่างครับ นั่ง เบาแพนหับสองงานเลยจ้ะ ทั้งเป็นกรรมกรทั้งเป็นพ่อครัวนำ <laughs> เฮ็ดลาบเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาลงไปเลยพี่น้องเนี่ย บวเข้มดอกพี่น้องเลยพอ
หายขัวคงใส่อีกตีหน่อยหนึ่ง
บัวเฮาใส่น้ำปลาอีก
พอบ่เออโอเคโอเคเอา แล้วแต่สูตรเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องข้อยสิไปเถียงสร้างบ่ได้เด้อเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำปลานิดนึงก่อน
น้ำบ่หลายคนบ่ น้ำปลาผงนัวเด้อใส่
พี่น้องน้ำปลาหน่อยนึงพี่น้อง พอพี่น้องเลย เดี๋ยวมันจะเค็มมันแก้ยากเลยพี่น้องเลย
<laughs> หม้อก็ ผดปูปูบวกเป็นที่เรียบร้อยเอาใส่ผงนัว
ปรุงลงไปเลย สองช้อนพี่น้อง
โอเค
เป็นวางลงเลยป่ะเนี่ยเอาลงมาเลยเนี่ย
บักแผ่นก็สิคนลาบเลยเด้อ ลงละลายมันจังหอมใส่ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง
มนุษย์พี่น้องเอ้ยคือคนนั่นเอง เอาห้อง
อืม
แล้วก็มะเขือ
พริกป่นบัดนี้
ตักเลยพี่น้องตักเลย
เผ็ดเผ็ดรส
เผ็ดยิ่งแซ่บพี่น้อง
สร้าง สร้าง
เนี่ยเอาอันนี้เอาไว้ใช้เลือดแปลงตัวนะ
ใส่บ่เผ็ดป่นกะ
อืม
โอ้คนถั่วแน่ บ่แพน
เดี๋ยวเราผักหอมนะพี่น้องบัดนี้ หอม
ซิมก่อนเด้อซิมก่อนเด้อ
มะนาวก่อน
คนแล้วก็ซิมก่อนมักนาวเด้
มะนาวก่อน มะนาวจะ มะนาวพี่น้องใส่ไปเลยสาม
โอ้สิใส่หลายปานนั้นบ่ ย้านมันบ่สมเนาะ
อืม สามเปี้ยงพี่น้องเลย
สามเปียงพอดีโอเค
คุณให้มันเข้ากันก่อนมัน โอ้หอมมากพี่น้องเอ้ยคือที่แซ่บมากเลย
คน โอเค
ลองลองชิมกันพี่น้อง ว่าสิโอเคบ่
เบิ่งเบิ่ง
อืมแซ่บมาก ในเรื่องอันนี้นะ
แซ่บแซ่บอือหือ เห็ดขลุกขล้นเด้อสองคนเห็ดสร้างน้อยๆเอามาเห็ดซอยอยู่พี่น้อง
อืม ไปแล้วเนี่ย
น้องน้องนัดกะเพิ่นพาไปโรงเรียนแหน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอาบน้ำอาบในอยู่ สร้างก็หิวข้าวแล้วมันเที่ยงปลายแล้วนี่กะ เนาะ
อืม
บ่ายโมงหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
ผักอะไรเนี่ย ผักข้าวท้องนะไม่เท่าเลย
ใส่รสนะสิเป็นหยังใส่ลาบใส่ก้อย
ผัก
เอาหอมลงเลยจ้า
ลงไปเลย
เห็ดแบบขลุกขล้นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อคันมันนะพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เป็นกุ๊กสองคนกับบ่าวแพนนี่
ได้แล้วพี่น้องทำได้แล้ว
เฮือเหือแตกเหือแตนมาได้ <laughs> ได้แล้วจ้าได้ บ่าวแพนก็สิเริ่มตำพริกใส่กระเทียมคือใส่งิ้มเดียวกระเทียมนะ
พี่น้อง ตำมะฮุ่ง
หอมอยู่บ่
สลายมันคิว
โอ้ฉลามันคิ้วเพิ่นว่าเอาเอา
โอ้ย กล้าหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
กล้ามบ่เลือดนะ
เออกล้าเอาเลย
อันนี้คือมะฮุ่งลอยฟ้า
มาหุงลอยฟ้าได้จ้าฝีมือบ่าวแพนจ้า
ลอยขึ้นมาแล้วพี่น้อง
<laughs> ลอยขึ้นมา โอ้เซียนอันนี้มาหุงลอยฟ้าเพิ่นเบิ่งเด้อไอ้เพชร พูนพูนโอ้เจ้าสุดยอด
เอาตัวนี้เลย
ใส่หยังแน่
อันนี้คือน้ำตาลนะพี่น้องเอามา ตวงกับมะฮุ่งพี่น้องมา
ว่ามันหน่อยมันหลายทำใดเนาะใส่ตามขนาดได้จ้ะพี่น้อง
อืม นี่มันอย่างผงชูรส
ผงนัวจ้า
ผงชูรสประมาณ
นี่แหละเครื่องบ่วง
สำนี้พี่น้อง เดี๋ยวลงไป
เกลือบ่ใส่ก็ได้เกลือ
อันนี้น้ำปลาพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลา
น้ำปลาร้าเหลือน้อยหนึ่งอีกแล้วลืมซื้อมา
ปลาร้าพี่น้องเลย
อันนี้เอาใส่อันนั้นน้ำนะใส่
ใส่ลงไปเลย
ปลาร้าดิบนั้นนะมันรสมันบ่พอป่ะ ไข่รสเอิญเยี่ยม นี่ละปลาร้าของแท้จ้ะ
เติมนิดนึงนะพี่น้องเด้อ
มันบ่พอเนาะ
ปลาร้ามด พอแล้วพี่น้องทำนี้ ตัดมัน มันเล่นพี่น้องต้อง ปาดหัวก่อนพี่น้องปาดหัวมันออกมันเปื้อน
ใส่ ใส่หมักเล่นลงไป
ปาดไปเลย หนึ่ง
หมักนาวจ้า
สามเปียงเลยพี่น้อง
สามเปียงเฮ็ดหยังกันนะฮะ
อันนี้เอาน้ำเย็นใส่มะฮุ่งได้พี่น้องเวลากินมันจะได้กรอบ
โอ้เอาน้ำเย็นใส่ก่อนแล้วจังอันนั้นเนาะจังตำแม่นบ่
อืม อืม มันจะได้แบบ มีมีมีน้ำมีนวลพี่น้อง
มันกรอบ
มันจะจะได้มีสีสัน
เพิ่นมีสูตรเพิ่นได้
เออ
อ่ะ
เอาลงไปเลยพี่น้อง
จัดไป <laughs> เอาเลยจ้ะ
เป็นตาแซ่บแท้น้ำลายแตกแล้ว
อ้าเจ้าตัวบักหุ่งลอยฟ้าเด้อ
ลอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลอยแล้วบ่บัดนี้บ่ ลอยแล้วเด้อจ้า
อืมลอยบ่ได้เลย
อ๋อ
บักหุ่งลอยฟ้า
อืม
<laughs> ฝีมือบ่าวแพน อ๋อแซ่บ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 
เจ้าดูกันหน่อยหนึง
สร้างเพิ่นก็เฮ็ดเลือดต้าจ้ะพี่น้อง
อืมตาเลยเป็ด
ลาบเป็ดเลือดต้าเด้อจ้าคาบเพลนี่ ต้มเป็ดจ้ะพี่น้องป้ามีแต่แนวแซ่บๆ บ่าวแพนก็ยังตำหุงยังบ่ทันแล้วจ้ะพี่น้อง สร้างก็หิวจังเบิดแล้วนะ
ได้ทำนี่
สบายดีพี่น้อง
บ่หวานก็หากันแล้วเวียกบ่
เด้อ
นักเออพักผ่อนหน่อยกินข้าวแล้ว
จัดแจงจัดแจงเด้อสร้างมาเด้อมาเด้อแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อจ้า
สบายดีพี่น้องน้องนัดกาบ่ได้กินข้าวน้ำสาบค่ะพี่น้องน้องนัดมาแล้วก็หิวข้าวเลยก็ทอดไข่กินกันเลยวะ ทอดโมงไปโรงเรียนนางนัดก็เลยสิไปโรงเรียนเลยพี่น้อง <laughs> ทันแรงเจอกันใหม่
ฮอดโมงแล้วเด้ล่ะ
แม่น
บ่ายครึ่งเนาะลูกเนาะเซ็งคือลูกบ่น้องนัด
เพลงภาษาอังกฤษ
เซ็งภาษาอังกฤษเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพิ่นสิไปโรงเรียนเด้อจ้าพี่น้อง อืม
แม่
ไปลูกไป
ตักแล้วพี่น้องเอ้ย
สร้างหิวแล้วเนาะ
สร้างหิวแล้ว
มันคืออะไรวะเนี่ย
เออมะเขือเป็นล่างนะแทน
เอาโทษแล้วมึงเด็ก
มามาเสียดเอง
อ่าตาเลือดแล้วพี่น้อง ตาเลือดฝีมือสร้างเป็ดเออ
เดี๋ยวเราไปลูก ตักต้มให้ก่อนนะ
รอสาจักแป๊บหนึ่ง
จะพันละล้างดิ
อาจะไปโรงเรียนบ่ลูก
โดยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพ่อหวานแม่น้อยนี่ด้วยจ้า ฝากช่องพวันทีเคเอสนำด้วยพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
เป่าแพนสาวนุกยำจ้า
อ่าคลิปหน้าเจอกันพี่น้องบ๊ายบาย